นะคะ ต้องร้องว้าวว้าวว้าวเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะดื่มกาแฟนะคะ ก่อนจะไปดูของตกแต่งต้นคริสต์มาสให้น้องจอยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเขาตกแต่งแต่ว่ามันยังขาดนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือกาแฟเย็นสำหรับที่ออนทำประจำอยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ มันแบบว่าง่ายๆนะ เนี่ยให้ดูใกล้ๆเลย เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะคะทุกคน น้ำแข็งแบบว่าซื้อเครื่องมาทำเองนะคะ แบบว่ามันดีมากเลยทุกคน เครื่องทำน้ำแข็งอาจจะแพงหน่อยนะ แต่ว่าคุ้มมากเลย เพราะว่าที่บ้านออนใช้มาได้ 2 กว่าปีละ 2 ปีกว่า บ่แม่น 2 กว่าปี เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง อ่ะ แล้วก็มาใส่นมนะคะ อันนี้จะเป็น Coffee-mate แบบว่าเป็นครีมแล้วก็หวานในตัวของเขาอยู่แล้วนะ เริ่มนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ไปเลยนะคะ ทุกคนมา แล้วก็ฟองเห็นไหม แบบเขาขึ้นมาแบบ อู้ แบบน่าดื่มมากทุกคน ดู ดู ไงบ้างล่ะทุกคน อู้ ว้าวว้าวว้าว อ่ะ มาดื่ม นางก็เตรียมพร้อมนะคะ ที่จะออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคนค่ะ